ละครสั้นเรื่อง ผู้ชายเจ้าชู้ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย นี่คุณครับ วันนี้มาสายนิดหน่อยนะครับ
ค่ะ คุณต้องตั้งใจเรียนนะคะ
ครับ ผมไปก่อนนะ
ค่ะ เราจะไปแล้วนะ
ครับ
แหมคุณต้าเรารอตั้งนานกว่าจะมานะคะ
ขอโทษนะครับที่ผมมาช้า
โอ๊ยขอโทษทำไมคะ ไปไปเข้าห้องกันเถอะเดี๋ยวครูบ่น
โอเคครับพลอย วันนี้ก็ตั้งใจเรียนซะด้วยเราอะ
อ๋อ งั้นเหรอคะ เราก็เหมือนกันค่ะ
เนี่ยตั้งใจเรียนเขียนหนังสือเชื่อฟังครูด้วย
อ๋อ เราก็เหมือนกันค่ะ
ถึงเวลาเที่ยงแล้ว นั่งกินตรงไหนดี ตรงนี้ละกันเนาะ
โต๊ะนี้เหรอคะ
ใช่ครับ ฉันก็เตรียมอาหารแล้วครับ
อ๋อ อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ซื้อที่ไหนคะเนี่ย
ซื้อจากเซเว่นครับ
อ๋อ เราก็เหมือนกันค่ะ
ของเซเว่นน่ะอร่อยมากเลย
ฉันหาคุณต้าไม่เจอเลย แล้วต้าอยู่ไหนเนี่ย หาทั่วโรงเรียนแล้วก็ไม่เจอ ในห้องไม่เจอ ข้างนอกไม่เจอ เราไปไหนกันเนี่ย สงสัยโดดเรียนไปแล้ว ไม่นะ โดดเรียนแบบนี้ไม่ได้ เราไปดูในห้องสิ ในห้องอยู่หรือเปล่าเนี่ย ก็ไม่อยู่เลย เราไปไหนเนี่ย สงสัย ไปหาใครไปบ้าง อุ๊ย อยู่นี่เอง เฮ้ย นั่นเมย์ ทำไมอ่ะ คนนี้เหรอชื่อเมย์นี่เธอเป็นแฟนกับเขาเหรอ นี่เธอก็เป็นแฟนกับเรา นี่ฉันหาต้าไม่เจอ แล้วต้าทำไมต้องไปนั่งกับเขาด้วย เธอเป็นแฟนกับเขาเหรอ เราอะเป็นแฟนกับเธอ
นี่คุณทำไมบอกว่าเธอมีแฟนแล้ว
ละครเพียงจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย